อีกหนึ่งรถหรูคู่บารมีนะครับ ย้ายฝั่งมาเป็น BMW บ้างครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขาเล่นเขาเก็บกันนะ คันนี้ body นี้คือ อี สามสิบ ครับ ไอ้หน้าหนูนะครับ คันนี้เป็นตัวคูเป้สองประตูมันหายากตรงนี้แหละครับ บี เอ็ม รุ่นนี้ที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นตัวคูเป้สองประตูอย่างในรูปนะครับ มีซันรูฟด้วยยิ่งดี กับอีกทีหนึ่งตัวท็อปสุดของมันเลยคือตัวเปิดประทุนครับ โอ้โห ตัวนั้นหาโคตรยาก ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับ สภาพนี้ราคาปัจจุบันนี้มันก็ดีดกลับขึ้นไปนี่ครับ อยู่สองกว่านะสองสองเก้าคันนี้ถือว่าราคายังถูกนะครับ ราคายังถูกนะเออบางคันก็ประมาณสองกลางๆปลายๆก็มีนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีตกแต่งมาดีด้วย โอ้ถ้าคุณไปเจอรุ่นเปิดประทุนนะทะลุห้าแสนนะครับ ทะลุห้าแสนไปแล้ว คันนี้สีน้ำเงินแก้วสียอดฮิตยุคเก้าสิบนะครับ ก็สภาพขนาดนี้เลยแหละ ยังเป็นรถที่น่าดูแลอยู่นะครับ คันนี้ลงเครื่อง เอส อาร์ ของ Nissan ครับ ถ้า บี เอ็ม Box นี้ลง เอส อาร์ พอดีเลยครับ แทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ รอครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของครับ รถคันนี้ดูดีมากทีเดียว ขอให้โชคดีครับ